เอาละมาเริ่มการทดลองกันเลย
จัดไปครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ พวกเราก็อยู่กับครูกาย
และน้องสมายครับ
วันนี้นะครับ พวกเราสองคนนะครับจะมารีวิว Dx Build Driver และ Rabbit Tank Full Bottle วันนี้น้องสมายแต่งตัวเป็นอะไรครับ
เป็นนักวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์อัจฉริยะ คิริวเซนโตะครับ
ว้าว น้องสมายแต่งตัวเป็นนักฟิสิกส์อัจฉริยะ คิริวเซนโตะ ก็ถือว่าแต่งตัวมาเป๊ะนะสำหรับธีมของ มาสไรเดอร์บิลด์ นะครับ เพราะว่าพระเอกนะครับเป็นนักฟิสิกส์อัจฉริยะที่สูญเสียความทรงจำนะครับ จริงๆแล้วเขาเป็นนักฟิสิกส์ปีศาจหรือว่านักวิทยาศาสตร์ปีศาจคาสึรางิทาคุมิ แต่ว่าโดน อีโวล ลบความทรงจำ ว่าแต่ว่ามันจะต้องมีคำเนาะคำเฉพาะตัวของคิริวเซนโตะนะครับ สมัยคำคำนั้นก็คือ
ค้นพบสมการแห่งชัยชนะแล้ว
โอ้โห ต้องทำยังไงอ่ะ ค้นพบสมการแห่งชัยชนะแล้ว อย่างเงี้ยเหรอ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรานะครับ ก็ไปดูในกล่องกันดีกว่านะครับว่า Build Driver และ Full Bottle ทั้งสองนะครับ จะมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เราไปดูกันเลย เย้ และนี่นะครับก็คือหน้าตาที่แท้จริงนะครับของ Dx Build Driver และ Rabbit and Tank Full Bottle นี่มันมาเป็นขวดเลยครับ ก็คือมันเหมือนกับว่าข้างในนะครับเป็นสารอะไรบางอย่างนะครับ แต่ว่าถ้าดูในเรื่องจริงๆแล้วว่าน่าจะเป็นแบบว่าอะไรนะ เป็นความทรงจำอะไรบางอย่างของ Evo มาที่มาจากดาวอังคาร อยู่ใน Pandora Box แต่ว่าในรอบนี้ครูยังหา Pandora Box แบบว่าเต็มๆไม่ได้ แต่ว่าราคาสูงมากเลยนะ เท่าที่ไปดูมา
ถ้าครูกายซื้อมาแล้วไปแตะมันเนี่ย สกายวอลจะโผล่ไหมครับ
เออเนาะ ถ้ามี Pandora Box แบบเต็มกล่องเนี่ย ถ้าไปแตะมันเนี่ย สกายวอลโผล่แน่นอน ไม่ได้โผล่ที่อะไรนะญี่ปุ่นหรอก โผล่ที่ไทยเราเนี่ยแหละ และนี่นะครับก็จะเป็นแบบว่า อ่า หน้าตาของ Build Driver นะครับ อันนี้ก็คือแบบว่าเป็นรูปตั้งต้นเลย นี่ตอนปั่น ปกติแล้วตอนปั่นเนี่ย มันจะมีสมการทางคณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์โผล่ขึ้นมา ตอนนั้นจำได้นะ มันจะมีอะไรอ่ะ integrate มี diff มี sin cos tan มีพาราโบลาที่เห็นนะ เอาที่เห็นก่อน เดี๋ยวเรานะครับก็ไปดูลูกเล่นนะครับของ Build Driver และ Full Bottle ทั้งสองขวดนี้นะครับ ว่าจะมีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับ น้องสมายพร้อมไหมครับ นักฟิสิกส์อัจฉริยะ
พร้อมมากๆเลยครับ
ถ้าอย่างนั้นนะครับ เราไปทดลองกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเรามากดสวิตช์กันก่อนเลยครับ เปิดด้านหลัง มองไม่เห็นเลยหนึ่งสองสามก็จะเป็นเสียงแบบนี้นะครับ ตอนที่คิริวเซนโตะนะครับ ได้สวม driver นะครับ และต่อมานะครับ เราก็จะใส่ Full Bottle นะครับ ทั้งสองขวดนะครับก็คือ Rabbit and Tank Full Bottle แต่ก่อนที่เราจะใส่เข้าไปต้องเขย่าก่อนหนึ่งสองสามอ่า เปิดปุ๊บ อาร์ ที อาร์ ที Rabbit Tank ถ้าพร้อมนะครับ เราเอาไปใส่ใน Build Driver ได้เลย Base Smash แล้วเราก็จะหมุนครับ แปลงร่างค้นพบสมการแห่งชัยชนะแล้ว ต่อมานะครับ เราก็จะใช้ท่าไม้ตายกันเลย หมุนที่เดิม Vertex Finish ลูกเตะสมการแห่งชัยชนะ เดี๋ยวเรานะครับก็จะดึง Full Bottle ออกมา และนี่ก็คือลูกเล่นทั้งหมดนะครับ ของ Dx Build Driver และ Rabbit Tank Full Bottle ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Dx Build Driver และ Full Bottle ทั้งสองขวดนะครับ เรียกได้ว่าสนุกสนานกันไปอีกหนึ่งคาบนะครับ เราเรียกว่าหนึ่งคาบเรียนได้ไหมอ่ะ
ในกรณีแบบนี้เรียกว่ารีวิวจะดีกว่านะครับ
มันก็เหมือนเป็นคาบรีวิวของอะไรเนาะ เพราะว่าหนึ่งคือนอกจากเราจะเล่นของเล่นแล้วเนี่ย หนูก็ยังแบบว่าใส่ชุดได้แบบว่าสมธีมมากเลย แต่ว่าสมายเหมือนสมายจะมีคำถามอะไรบางอย่างเนาะสมายอยากจะถามอะไรเพื่อนๆครับ
ถ้าประเทศไทยเราอยากให้มีสกายวอลโผล่ขึ้นมา ทุกคนคิดว่าอยากให้โผล่ตรงไหนดีครับ
โอ้โห ดูถาม น้องถามว่าถ้าประเทศไทยเราจะมีสกายวอลโผล่ขึ้นมา อยากให้มีตรงไหน <laughs> ไม่ไม่ถามถูกแบบว่าจังหวะมากเลยอ่ะ อ่า คิดว่าคำตอบนะครับ น่าจะเรียกว่าเป็นเอกฉันท์เนาะแต่ว่าขออนุญาตไม่ไม่เอ่ยอะไรดีกว่า น้องไมค์ให้แบบว่าทุกคนที่มาดูเนี่ย เป็นคนตอบแล้วกันเนาะ
ก็ตามนั้นเลยครับ
อ่าโอเคสำหรับวันนี้นะครับ พวกเราสองคนนะครับ ก็ขอจบการรีวิว ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ น้องสมายจะบอกอะไรตอนท้ายดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ
อยากจะบอกกับสมายว่า ดีมากเยี่ยมสำหรับวันนี้นะครับ พวกเราขอตัวลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับเข็มขัดอันต่อไป หรืออาจจะเป็นเนื้อหาเนื้อหาต่อไปก็ได้เนาะบางทีก็แบบมอบสาระความรู้บ้างก็ได้ <laughs> โอเค เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีครับโอ้ยผมฟู บ๊ายบาย